สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะ <laughs> เป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย วันนี้เราอยู่กันในเกม Monster Hunter อีกแล้วเป็น part ที่ห้าใช่ไหม ใช่แหละ มาต่อ quest ต่อเนื่อง quest ในเรื่องหลักแล้วที่จะไปจับ วางแผนจะไปจับ Elder Dragon นะฮะ โอเค เดี๋ยวไปคุยกับน้องแมวก่อน มาน้องแมว จับแซลมอนเจ็ดตัวแมลงสิบสี่ตัว โอเค มีอะไรอีกไหม โอเค เอาไข่ด้วย จัดไป ขอกินหน่อยเอ้ยมันมีเอฟเฟกต์อะไรพิเศษด้วย ต่างจากเดิม แกง โดนแกงหม้อใหญ่ เนื้อก้อนใหญ่มาก น้องคุยกับใครอ่ะ กินเมนูไหนดี จัดมาเชฟ โอเค โอ้ เมนูที่เปลี่ยนไป มีกุ้ง lobster มีไก่งวงขนาดใหญ่ แล้วก็แกงเหมือนเดิม โห ปิดจุก ปิดจุกเพื่ออะไรอ่ะ อ๋อ เวลาจับกินใช่ไหม เอ้า แล้วจุกหายไปไหนอ่ะ เอาปิดจุกแล้วจุกหาย อืมอืมอร่อย อร่อย ไก่ ไก่งวง โอเค พร้อมละ ไปะจะลง quest quest ละ part นะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา
Quite a sight.
Just wait till we're finished.
Soon, I hope.
Ah, the Second Fleet always delivers.
Hmm.
ช่วยงาน
This is gonna work.
<sighs> Chief! Commander!
So,
We'll get it ready by morning, I promise.
I'll hold you to it. When the time comes, you know what to do. The operation will commence at daybreak.
<laughs> Sounds like we got our work cut out for us, eh, old man?
By next moonrise, Zora will be in chains.
อืมโหเรื่องแสงเชียว มาแล้วอะ
Get to your posts now!
ประจำที่
Use the cannons and ballistae.
เราทำอะไร
Wear the beast down! If you've been
ยิงปืนใหญ่ใช่ไหมโอเค
Now, now!
ครบยัง ไปสี่ลูก
Hold nothing back!
โอเคถึงอยู่ เสร็จยังเพื่อน ช่วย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  เดี๋ยวจัดลำกล้องรอ ซ้ายนิด โอเค ไป ไปยิง โอเคลองแล้วลองแล้ว เมื่อกี้คนเมื่อกี้อยู่ไหน ต้องช่วยเขายกนะต้องช่วยเขายก เข้ามาใกล้แล้ว ยิง โอเค ซ้ายหน่อย ยิง แล้วกดยิงเองไม่ได้เหรอ ไม่เข้าใจ
Climb up! The binder is on top of the barrier!
ไม่ทำอะไรอ่ะ ไปไปไป
Fire it from the ballista when you're ready!
กำลังไปกำลังไป ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอ้ยเอ้ยใจเย็นก่อนเร็ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โหอันใหญ่อันใหญ่ one shot ยิงเข้าไป
First binder post,
นั่นแหละ
success! We've restrained its movement.
โอเคไปเติมกระสุน น้องเหมียว เติมกระสุนหน่อยเร็ว เอ้าเหมียวไปไหนวะ
ยิงลูก ยิง
Transports and proceed to the mounting phase of the operation!
ทำไง อ่ะ ล่วงแล้วเหรอ
Move it, Hunters! We're on its back, old man! Give us some orders!
Find the magma cores on Zora's shell. Those are its weak points, so if you attack them, it'll wear the beast down.
อ๋อให้ฟัน ฟันหัวใจ
Watch out for that magma! It's spewing out of those
ขุดก่อน งกของ <laughs> ขอ อุ้ยดากอนิตดากอนิตออก น่าจะเป็น หินของมังกรใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ย อืม จัดให้ อุ้ยอุ้ยระเบิดระเบิด โอ้โห ระเบิดแรงนะเนี่ย อืม ดาบ
Boy, Zorah Magdaros.
สูง ข้างล่างนี้วะ อุ้ย อืม โอ้โอ้ อืม สี่ร้อยเต็มเต็ม อืม ดาบ
Something's happening!
เฮ้ยเฮ้ยมีอันนี้ เราจะออกไงอ่ะ ปีนออกเหรอ
It's changing posture. I think it's trying to get up.
Stay calm and focused. Just keep looking for those magma cores.
ออกไงอ่ะอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอทางแล้ว มาแล้วใช่ไหม
Wait Over here.
ขึ้นทางนี้เหรอ โอ้ ปีนขึ้น เฮ้ย เก็บก่อน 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 อ๋อ ฟันหัว
Okay.
อืม อย่าล่วงนะ เอ้ยเอ้ยล่วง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  อ๋อ ตรงนั้นปะ ไม่ฟันตรงนี้ ใช่จริงด้วย อีกทีนึง อีกทีนึง โอ้ยโอ้ยจะล่วง รอแป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บเดียว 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 เต็มเต็ม แตก ล่วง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  โอ้ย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 ล่วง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 โอ้ยเอาเอาตีไม่ได้แล้ว กลับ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 ไปไปไป ไปไหนต่ออ่ะ โอ้ยสูงสูง โอ้อยู่ข้างล่าง อยู่ตรงกลางนั่นไง อีกอันนึง เนี่ยเหรอ อ๋อเราก็นึกว่าหิน โอ้โห
Okay.
โอเคเลยอันเนี้ย โอเค แตก
Okay, that's enough.
เฮ้ยเก็บเก็บเก็บก่อน
Hunters, hold your position!
เมื่อกี้มันมีให้เก็บปะไม่มีเนาะ
Okay. A monster! Some unknown monster has appeared on Zorah Magdaros' shell.
Ballista team, get ready to provide support.
อุ้ยนาคีกันเต้
Zora's back, now!
Ballista team,
โห ส่งของหนักมาเลยสู้ไหวไหมวันเนี้ย
Careful there, Hunter. That's the mysterious black monster we've been hearing about. The one that left those thorns behind.
โหฟันไม่เข้าด้วยประเด็น ช่วยหน่อยดิ เออช่วยหน่อย โอ้มันมันช่วยวะ มันช่วยให้เนี่ยหลุด
Back in position, now!
ประจำตำแหน่ง
Aim. Fire!
ยิง <laughs> สะใจสะใจวู้ เหมือนมันจะช่วยไอ้มังกรนั่นเลย มันมาช่วยแน่เลยมันเป็นลูกน้องมันแน่เลยอุ้ย อุ้ย ท่านหัวหน้าโอ้โหอย่างคิ้ว
He's from the first! Master!
Master Hunter งอกขึ้นมาใหม่
No way.
ไม่จริง ฟื้นแล้วทุกคน อ๋ออ๋ออ๋อล่วงล่วงไม่อ๋อเราก็ล่วง หลุดแล้ว อ๋อล่วงลงไปนอน อาจารย์ล่วง เราจะจับไปทำอะไรอ่ะ โอเค ได้ของ ขอบคุณครับ
All right, gather round. Let's get council underway. First, your reports. Where do we stand right now?
Since it breached the Great Ravine, we've lost track of it, sir. The situation has made it quite difficult for us. However, I think we have a chance to salvage the situation if we can pick up its trail on the other side.
I've got some good news from the field team on that front. Tectonic movement from when Zora passed through created a fissure in the Great Ravine. That fissure is our ticket to catching up with the beast.
There's no point. We exhausted our supplies during the last operation. Even if we did track it down, there's no way we'll be able to pull off anything of that scale.
Hmm. Then what should we do, Commander?
We'll have to send a ship to the Guild.
A ship? But with the skies and seas the way they are.
It doesn't matter. We cannot proceed without notifying the Guild of the situation. We should send word and wait for their decision. Captain.
Never you worry, sir. I've been watching the sea churn and waiting for my chance to tame her again.
It seems that the fissure in the Great Ravine has not only given us a path, but an opportunity as well. Together, we're going to brave whatever lies on the other side and find Zorah Magdaros' trail. Hunters, head to the Great Ravine as soon as you're ready. May the Sapphire Star light your way. Dismissed.
วันนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้เดี๋ยว part หน้าเราจะมาต่อเนื้อเรื่องหลักกันนะฮะ วันนี้เราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับข่าวสารก่อนใครเพื่อนเลยนะฮะ โอเค ขอบคุณมากครับ รักทุกคนที่เข้ามาชมครับ อย่าลืมไปกดดูเยอะๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ บ๊ายบาย
I live inside my own world of make-believe.